สวัสดีครับ พ่อลูกทำกิน channel พามาต้มส้มหัวปลาค่อดอก อันนี้ซี้นมันบ่ต้มมันหลายแล้ว ปลาค่อใหญ่สองตัวครับ ต้มปลาค่อใหญ่เบิ่งแต่หัวใหญ่เต็มจานเอเล่เลยสองหัว ต้มใส่บักกอกครับ เนี่ยส้มบักกอกผักขะแยงแล้วก็คะนอหม้อต้มน้ำไว้แล้ว ยังบ่ทันโมโหอยู่ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ใส่เกลือลงไปแล้ว แล้วเราก็สิใส่พริกครับพี่น้อง แล้วก็สิน้ำปลาแดก ใส่พริกครับพริกตำไว้แล้วบ่แม่นดอกปั่นไว้แล้วขายกับข้าวใส่พริกครับน้ำสิโมโหแล้ว เกลือก็ใส่ไปแล้วบักกอกใส่เลย เปรี้ยวๆมันค่อยสินัวต้มส้มใส่บักกอกครับต้มส้มหัวปลาค่อใหญ่รับรองว่าทีเด็ดสี่หน่วยพุ่นอืมน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกแซ่บนัวของเราใส่เข้าไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่แนวแซ่บแนวนัวอีกแบบหนึ่งข้าวนอรสส้มใบมะกรูดก็ใส่ไปแล้วตะไคร้ข่าตะไคร้เดี๋ยวมารอใส่ปลาให้น้ำมันโมโหคักๆกว่านี้ก่อนพี่น้องอืมโมโหสุดๆแล้วพี่น้องใส่ปลาเฮาหัวปลาค่อใหญ่ใส่ลงไป ใส่ลงไปอาจสิมืดได้จักหน่อยครับบ่ได้เปิดเครื่องดูดบ่ได้เปิดแสงมันเสียงดังล้างมาทำความสะอาดแล้ว ใส่เข้าไปต้มแต่หัวกับไส้เต็มหม้อปูรูอ๋อเดี๋ยวมารอชม ตอนมันเปื่อยอีกทีหนึ่งพี่น้องอ้าวโมโหสุดๆแล้วพี่น้องเปื่อยได้ที่แล้วพร้อมสิปรุงรสให้เบิ่งต้มส้มปลาค่อใหญ่หัวปลาค่อใหญ่ใส่บักกอกใส่แนวแซ่บแนวนัวกันอย่าไปใส่หลายเอาละ บวงหนึ่ง น้ำปลาครับพี่น้อง ว่ามันใส่เกลือใส่ปลาแดกไปแล้ว เอา ใส่ผักขะแยงลงไปแล้วไปซีมกันอยู่หน้าบ้าน ปิดไฟกัน เดี๋ยวไปเจอกันหน้าบ้านพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มส้มหัวปลาค่อใหญ่ใส่บักกอก ผักขะแยงหอมๆ ใส่ละขี้โพน เพีย เดี๋ยวให้คนหนึ่งหวานงามบนสดฮ้อนๆลวกลิ้น ให้พี่น้องส้ม บัวเผ็ดแห้งเลย ขันเย็นนี่กินเอาบ่ได้เลยมันสิข้าว ไปซ้ำนี่ก็ โอ้เป็นยังมันสิขายบ่ได้
มาพี่น้อง อีปูมันชิมก่อนชิมน้ำมันก่อน
มามา
มันฮ้อน
สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อ มาแซ่บมานัวนำกันต้ม
ลมหนาว
ปลาค่อใหญ่ใส่ใบบักกอกเอ้ยใส่หน่วยบักกอก สดฮ้อนๆผักขะแยงหอมๆ อื้อ
เด็ดแล้วเด็ดแล้ว คือละ รับบรรยากาศหนาวครับอยู่บางพี
สุดยอดดีๆ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ครับ
ต้มหัวปลาค่อใหญ่
ใส่มัน
เก็บผักหนึ่งเนี่ยเออเก็บผักหนึ่ง
ต้มไส้ต้มไส้เอ้ยต้มไส้ต้มปลาค่อนี่นี่ไส้
มีแห้งคอ
มาเด้อพี่น้อง แซ่บนัวนำกันต้มหัวปลาค่อ สำนี้แหล้วครับ ไปจวดกันคลิปหน้าขอบคุณที่เขามารับชมครับฝากช่องไว้น้ำแน่พ่อลูกทำกิน channel กับเมนูต้มส้มปลาค่อ คลิปนี้ไว้สำนี้แล้วครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ